รู้ไหมจ๊ะ ว่าเสื้อผ้าการแต่งตัวเนี่ยมันบอกถึงอารมณ์หรือความรู้สึกเราได้ด้วย สังเกตไหมล่ะ วันไหนที่เราไม่มั่นใจสีเสื้อผ้าของเราจะเป็นดำบ้างน้ำเงินบ้างเทาบ้างสีตุ่นตุ่น วันไหนที่เรามั่นใจเราจะใส่เหลืองใส่แดงใส่เขียว จริงไหมจริง อ้าวมั่นใจสิจ๊ะใส่สีแดงมั่นใจ และใส่ตามดวงด้วย อืมจริงค่ะจริงมากจริงค่ะอืม ตุลหาความรู้นะ ความรู้เนี่ยจะต่อยอดให้เราไปไกลมากเลยในอนาคต รู้เรื่องไหนที่เราอยากรู้รู้เรื่องไหนที่เราอยากทำอาชีพนี้ เดี๋ยวนี้ความรู้ไม่จำเป็นต้องหาในห้องเรียนเสมอไป จริงๆมั่นใจในทุกวันดีมากรักเลยรักเลยนะเออนะคะ มาดูเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพไปแล้วมาดูเรื่องโชคลาภ โชคลาภของตุลมาจากทะเบียนรถคันใหม่หรือบ้านเลขที่ให้โชค อายุหรือปีพศเกิดแฟนให้โชคตุล อายุหรือปีพศเกิดแฟนให้โชค มาดูวันที่ดีของตุลนะ วันดีของตุลพรุ่งนี้ตุลงานเยอะภาระเยอะนอกบ้านในบ้านเพียบงานสุมหัว <laughs> พรุ่งนี้นะ คันเดิมได้ไหม คือใครมีรถคัน